พาคุณผู้ชมไปดูนาซีกูกุสนะคะ หรือว่าข้าวนึ่งสไตล์มาลายูเขาบอกว่ามีรสชาติที่เข้มข้นถึงเครื่องแบบต้นตำรับของประเทศมาเลเซียที่ได้มาเปิดใหม่ใจกลางเมืองยะลาค่ะ สำหรับคนยะลานะคะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่กำลังมองหาร้านอาหารเช้าอร่อยๆแบบไม่เหมือนใคร ต้องไม่พลาดกับร้านป๊อกนาเอ่อป๊อกซานาซีกูกุสนะคะ เป็นร้านใหม่ที่นำเสนอเมนูนาซีกูกุส หรือว่าข้าวนึ่งสไตล์มาลายู เขาบอกว่าจะมีรสชาติที่เข้มข้นถึงเครื่องในแบบต้นตำรับของมาเลเซีย พร้อมกับแกงมัสมั่นแล้วก็ไก่ทอดสมุนไพร ซึ่งคุณอามีเนาะยายอค่ะ เป็นเจ้าของร้าน เขาบอกว่าเมนูนี้เกิดจากความชื่นชอบส่วนตัว แล้วก็เกิดจากประสบการณ์ในการทำงานที่ตนเคยไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย เริ่มจากการลองทำนาซีกูกุสแบบดั้งเดิมก่อน แล้วก็มีการปรับสูตรให้เข้ากับรสชาติให้ถูกปากกับคนพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะแกงมัสมั่นที่เป็นที่นิยมค่ะ
ซึ่งจุดเด่นของร้านนะครับก็อยู่ที่แกงเป็ดสูตรพิเศษครับแล้วก็แกงไก่บ้านที่ตุ๋นจนเข้าเนื้อนะครับเสิร์ฟคู่กับข้าวนึ่งร้อนๆแล้วก็ไก่ทอดสมุนไพรที่หมักด้วยเครื่องเทศเนี่ยกว่า สิบห้า ชนิด ก่อนที่จะทอดจนกรอบนะครับพร้อมกับโรยกากไก่ทอดหอมๆแล้วก็น้ำพริกกะปิส่วนแกงเป็ดเนี่ยก็ไม่แพ้กันนะครับได้รับความนิยมจากลูกค้าผู้ชายนะครับเป็นส่วนใหญ่ขณะที่ลูกค้าผู้หญิงเนี่ยก็ชอบไก่ทอดราดน้ำแกงมากกว่านะครับนอกจากนี้เนี่ยทางร้านก็ยังมีโรตีอาหรับนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ทานข้าวสามารถที่จะทานคู่กับแกงเนื้อบดหรือว่าแกงไก่บ้านหรือว่าแกงเป็ดก็ได้เช่นเดียวกันครับ
แม้ร้านจะเปิดได้ไม่นานนะคะ แต่ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี มีลูกค้าทั้งขาประจำแล้วก็ขาจรแวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะ ราคาเขาบอกว่าคุ้มค่ามาก เริ่มต้นที่นาซีกูกุส ห้าสิบ บาทค่ะ โรตีอาหรับ สามสิบห้า บาท โรตีกับแกงเป็ดนะคะ หรือว่าแกงไก่บ้านอยู่ที่ หกสิบ บาท หากคุณผู้ชมสนใจอยากจะแวะเวียนลองไปชิมก็แวะกันไปได้นะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่สี่แยกไฟแดงตลาดนัดมะพร้าวจังหวัดยะลาค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่หกโมงครึ่งไปจนถึงเที่ยงเลยนะคะ หรือจนกว่าของจะหมด แต่ถ้าใครกลัวว่าของจะหมดโทรไปก่อนก็ได้ค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด หก เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ค่ะ